สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับร้าน RF One Piece นะคะ วันนี้เราอยู่ที่งานมอตโต้ที่กวางโจวนะคะ มาถึงนี่ LB ก็ต้อนรับเราเป็นดิบดีมากเลย เราประทับใจมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมงานกันเลยนะคะ เดี๋ยวสุรินทร์พาชมเองไปเลย โอ้โห นี่ก็ซันจินะคะ สเกล1:4นั่นเอง นี่ดูขนาดความใหญ่
เธอบรรยายความงามไปเดี๋ยวพี่จับภาพเอง
ได้เลย นี่หนูชอบซันจิมากๆเลยนะพี่บีแล้วก็ดูสีการลงสีของเขา นี่หนูชอบอันนี้ จะเป็นน้ำยาพิษใช่ไหม
ใช่ตานทำสมัย
อ๋อ นี่
คือหลายคนถามว่าทำไม LB ไม่ทำ part ใสทำได้นะ แต่จะบอกว่าทำคุณน่ะยากกว่าเยอะ แล้วก็อันนี้ความชอบส่วนตัวนะใสกับขุ่นพี่วินชอบขุ่นมากกว่า เพราะว่าใสอ่ะเวลาไปนานๆอย่างพวกน้ำพวกอะไรมันชอบเหลืองเห็นปะเก็บไว้นานๆ
ใช่แต่คนนี้มันทำได้หลากหลายมากเลยนะ
ใช่คุณ อันนี้ตันจิ1:4ใหญ่มากไปดูตัวต่อไปเลย
นี่ฮโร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 นี่เสียงเพโลนานี่ก็สเกล1:4เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ค่ายก็ให้เราไปโชว์ที่งานที่ไทยนะ งาน Toy to Show ก็เป็นตัวเดียวกันนี่แหละ เราเพิ่ง
เราเพิ่งอุ้มกลับมาคืนเขา
หิ้ว เอามาคืนเขากระแสตอบรับบอกว่าดีมากๆเลย
เพโลน่าเปิดพีอาทิตย์หน้าแล้ว
เว้ยดีใจมากเลยทุกคนเราได้เพโลน่าแล้ว
เธอหลบเต้จะจับโมเดล
โอ้ยดีใจจัง
ตัวต่อไปตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็เป็น โซโลนะคะ
โตโล1:4
มีคนมาชนดาบด้วย หน้าตี นี่ ดูหน้าของโซโลนะสวยมากๆเลย
ใช่ LB จุดเด่นก็คือหน้านี่แหละ
ใช่ตั้งแต่หนู โซโลมานะดูโซโลอ่ะตัวนี้อ่ะสวยสุด มา
ดูรายละเอียดนะครับ
ดูกล้าม
อันนี้น้ำอันนี้น้ำ งู
น้ำเขาก็จะทำไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละอย่าง เราไปดูตัวต่อไปกันไหมพี่บิน
โซโลของเสร็จแล้วนะครับใครพีไว้ก็รอรับได้ของกำลังเดินทางมา ภายในเดือนนี้ของถึงไทย
เราไปดูตัวต่อไปกัน
ได้ทุกคนได้ทุกคนนี่ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
เดอิดาระ
ตัวเล็ก
<laughs> SD นะ นี่
LB เริ่มจาก SD มาก่อน
ใช่ แล้วก็ SD นี่ LB นี่อันดับหนึ่งเลยนะ ที่จีนอ่ะดังมาก
เฮ้ยอยู่ที่ชอบอยู่ที่ชอบ
LB อ่ะ
พี่ว่าแท่นเนี้ยจริงๆอ่ะ ต้องเอามาใส่ลูฟี่อ่ะแต่เขาไม่ได้เอามาใช่
พี่ยักษ์ใช่ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามา
เขามีตัวเล็กตัวเดียวในงาน
เราไปดูนี่กัน
ข้ามฟาก
เอ๊ะฝั่งอัคคีนะ ที่กินผลเมล่าเมล่าเข้าไปคือผลไฟ
ไปเทียบไซส์ไปเทียบไซส์
นี่เทียบไซส์ดูนะ
โหนี่ใหญ่นี่ใหญ่นะ
ใหญ่มาก
ใครพีไว้นี่ไม่มีผิดหวัง
คือสุดยอดมากเลยอ่ะ แล้วดูหน้าเอสสิพี่บิน
หน้าเอส
หน้าเอสเป็นเอสเลยอ่ะ คือแบบ โอ้ยหล่อ อยากเอามือไปลูบไล้
คือดูว่าโทนสีนี่กำลังแผดเผาคนละเฉดกับซันจินะ
ใช่ นี่ก็กินผล
เอสเราปิดพีไปหรือยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้นี่สวยมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาว่าเขาเหลือกี่ตัว
ปิดพีไปแล้ว อ่ะฮะ
มีเผื่อไหม
ไม่มีอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เดี๋ยวไปคุยกับค่ายไม่ใช่ของเรา
อ๋อเหรอ ของเราไม่มีแล้ว
เผื่อเหลือเอาตัวต่อไป เพลงมาพอดี
เพลงมาแล้ว
เพลงมาเดี๋ยวเราจับภาพดูความงามไปก่อน
อ่ะ นี่นะ เอเนลก็อยู่บนเกาะท้องฟ้า
ไม่เพลงมาอยู่พูดไปก็ไม่ได้ยินหรอก
ได้
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดไปก่อน
ได้ แล้วหนูจะได้บรรยาย
นี่โอ้โหสุรินทร์ดูดิ
ใช่เท้า
ดูเท้า
คือขนาดเท้าก็ยังใส่รายละเอียดไปเลยอ่ะ แล้วดูกล้ามเนื้อตรงนี้นะ
ดูเล็บดีกว่าเล็บ
คือแบบ เล็บนี่เป็นเงาเงาเหมือนเล็บคนจริงๆอ่ะ คือแบบเขาแม่งแบบสุดยอดไปเลยอ่ะในรายละเอียดตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราจับอุ้ย
สวยมาก
จับหน้า
นี่จับหน้า พอมุมดูนี่ดูมุมนี้มันจะแบบเอเนลมันจะชอบยิ้มแบบแย่ๆยิ้มแบบมุมปาก
เพลงมา
นี่
ก็อตเอเนลยังเปิดพีอยู่
เอเนลนี่เป็นสายพาราบิเซียใช่ไหมพี่บินที่กินผลปีศาจ
ใช่ จะเห็นว่า part ไตตัวนี้ part ไตนะของ LB part ไตยังไม่เสร็จนะเพราะว่าเราหิ้วมาคืนเขาช้าเขาเลยแต่งสีไม่ทัน
จริงน่าจะสวยกว่านี้อีก
ใช่
สวยมาก
มา
เรามาดูตัวต่อไปกัน ตะดาม สีจักรพรรดินะคะ
เฮ้ยเพลงหมดแล้ว
แชงคูสเย่ดีใจ นี่สวยมากเลย สวยมากๆ
ตัวนี้เพิ่งเปิดพีล่าสุดแต่เราอยู่จีนยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเปิดพร้อมเพโลน่าเลยล่ะ
ไม่เป็นไร
ดูรายละเอียดนะครับดูหน้าก่อนเลยดีกว่า
แต่นี่ เอฟเฟกต์จะน้อยกว่าตัวอื่นนะ
แชงคูดไง
แชงใช่นี
ยังไม่รู้พลัง่
ฉากถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฉากที่ถือถังเหล้าไปหาหนวดขาวนะ
โอ้ดูหน้าดูนะ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่หนูว่าน่าจะเป็นฉากนั้น
นี่ดูรายละเอียด ถังเหล้านะครับ
สวยมาก มีเล็บเท้านี่ ดูมือแล้วนี่
เนียนกิฟดูแขนเส้นเลือด
เป็นเชือกนะ นี่เป็นเชือกนะพี่บิน ไม่ใช่เรซินนะ นี่
แชงก็อลังการน้อยกว่าตัวอื่นหน่อยเพราะว่าไม่มีผลปีศาจ
ไม่มีผลปีศาจเฮ้ยลูกเรือของเขาก็ไม่มีผลปีศาจนี่
ไม่รู้ยังไม่รู้
ใช่ไหม อ้าว
ตัวนี้พี่วินชอบที่สุดเหรอ
ซาโบนะคะซาโบนี่
ดูหน้าก่อนเลยดีกว่า
นี่ซาโบเป็นซาโบเลยนี่หน้าเหมือนในการ์ตูนเด๊ะเลย
โอ้สวยมากนี่ดูมุม แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่อีกาอันนี้ภาคริเวอรี่ภาคประชุมโลก ภาคใหม่
นี่ดูอีกานะ
โหดูดิเหมือนมีชีวิต
เหมือน <laughs> เขาสตาฟไว้เลยอ่ะและดูนี่โอ้โห
อะไรเอ่ย ฮะ
เท้าของอีกาพี่พีนี่เหมือนเท้าของสัตว์จริงๆอ่ะ
เราจับภาพ
นี่บ้าไปแล้ว เนี่ย
โอ้ยอันนี้เหมือนมากเลยอะ
บ้าไปแล้วนี่โอ้โห
รายละเอียดสุดยอดซาโบ้1:4กำลังเปิดพีอยู่
เอาพีได้นะคะใช่ยังพีได้แล้วเรามาดูตัวต่อไปกัน
ยังพีได้ใช่ไหมยังพีได้ เดี๋ยวเพิ่ง
อ่ะให้จับภาพก่อน นี่ก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะ ตัวใหญ่มากก็สเกล1:4
ไปดูตัวถัดไป
เราไปดูตุ๊ดจีนกันเลยนะคะชุดตุ๊ดจีน LB อันนี้ก็เป็น SD อีกแล้ว นี่
อันนี้ชุดตรุษจีนนะครับ
ใช่
หลายคนบ่นว่าราคาสูงมาก ตรุษจีนออกมานานแล้ว กลุ่มหมวกฟาง9ตัว ถัดจากชุดตรุษจีนก็เป็น ตัวต้นแบบ
ตาดานี่ตัวนี้
เป็นเรือจีนตรุษจีนก็มีเรือจีนมาถึงเรามาที่บูธเขา LB มาบอกเราก่อนเลยบอกว่าตัวนี้ราคาถูกกว่าชุดตรุษจีนนะ เหมือนรู้
มันรู้ <laughs> มันรู้
ก็ดูกันก่อนนะครับตัวล่าสุด อุซบตีกองลูฟี่นะครับโอ้ยโรบินสวย
นามิหนูชอบนามิโซโลกับซันจินี่ตัวตีกันเลย
มา ไฮไลท์ดีกว่า
พ่อนะหนวดขาว1:4ใหญ่มากๆใหญ่มากดูสิ ให้เทียบกับขนาดตัวหนูนะหนูตัวจิ๋วไปเลยอ่ะ ดูสิ
น้ำหนัก
100 กว่ากิโลประมาณ120 กว่า
ค่ายบอกว่าใช้3กล่องใหญ่
โอ้โห
แล้วก็
แค่ยกก็เหนื่อย
คือหลักๆอ่ะมันเป็นตัวฐาน แล้วตัวฐานจะมีไอ้เอฟเฟกต์ฟันง้าว2ด้านนะครับ
นี่ไงเฮ้ย
คือแค่ควันด้านเดียวก็เท่าโต๊ะแล้วอ่ะ
อ๋อนี่เขามี ออกเนี่ยเงาอ่ะเปลี่ยนให้สองแบบแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยแล้วก็แบบไม่มี แล้วพี่ดู
เดี๋ยวเราดูรายละเอียด
รายละเอียดตรงแขนเขานะนี่คือเส้นเลือด แล้วก็เนี่ยรอยเลือดที่เขาโดนฟันนะโดนแบบว่าพวกปืนใหญ่ ที่ดูรอยเลือดตรงฐานนะนี่แบบเขาใส่รายละเอียดทุกอย่างอ่ะ
นี่โอ้โห
หยดติ๊งติ๊งติ๊งนี่แบบเหมือนในหนังเลย
อันนี้ปิดพีรอบที่แล้วงานรอบที่แล้วเรามีโควต้านิดหน่อย
ใช่
ใครสนใจรีบทัก
นี่ทหารเรือที่โดนฟัน นะ
เขาจะมีเพิ่มทหารเรือเป็น8ตัวจาก4ตัวนะครับ
เพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มอีก
โอ้โห
ปรับราคาขึ้นนิดหน่อย เพลงมาวันนี้เราจบด้วยหนวดขาวเลยเราดูรายละเอียดพูดคงไม่ได้ยินแล้ว
ให้ดูหน้าแล้วก็ดูนี่อันนี้เปื้อนโคลนด้วย
ประกอบเพลงไปเลย
ตรงนี้จะเปื้อนโคลนด้วย
เฮ้ยเนี่ยรีวิวประกอบเพลงไปเลย
สวยมากๆเลยพี่บีม นี่คือฉากที่อยู่ มารินฟอร์ด ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะทุกคนดูสิให้เทียบ
จบเพลงมาดิ
นี่
เอาพอแล้ว
ใหญ่มากๆแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ
จบเพลง
พี่บีกับสุรินไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ